สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จันพามาชมหาดยะนุ้ยเนาะจ้ะเนาะ หาดยะนุ้ยนี่เป็นหาดเล็กๆเนาะค่ะ ออยู่ระหว่างซอกเขาของจุดชมวิวและเขาแหลมพรหมเทพเนาะจ้ะเนาะ เป็นหาดไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าน้ำใสสะอาดเนาะจ้ะ จุดเด่นของเขาก็คือน้ำใสสะอาดแล้วก็ นักท่องเที่ยวชอบมาพายเรือแคนูกันที่นี่เนาะจ้ะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนมากๆเนาะจ้ะเนาะ วันนี้น้ำลงมากนะคะเนาะก็เลยสามารถที่จะเดินไปตรงโขดหินที่อยู่ปลายตรงโน้นได้นะจ๊ะแม่จันก็เดินไปที่โขดหินตรงโน้น ตรงปลายแหลมนะจ๊ะเนาะแล้วก็ไปถ่าย วิว วิวตรงโขดหินนะจ๊ะเนาะถ่ายมาให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆดูนะจ๊ะเนี่ยโขดหินตรงนี้นะคะเนาะ มาจ้ามารับชมกันได้นะจ๊ะเนาะ ว่าเป็นยังไงหาดยะนุ้ย หาดไม่ใหญ่หรอกค่ะหาดเล็กๆแต่ว่าน้ำเขาใสสะอาดนะจ๊ะเนาะ เมื่อก่อนจะจะมีผู้คนมาเล่นน้ำเยอะนะจ๊ะเนาะแต่เวลานี้ ผู้คนก็น้อยนะจ๊ะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าเขาจะเปิดเป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แต่ก็ยังไม่ค่อยมีลูกค้าเนาะจ๊ะ ก็ยังดูเงียบๆเหงาๆอยู่นะจ๊ะเนาะ แต่บรรยากาศดีค่ะ น้ำใสสะอาดธรรมชาติก็กลับคืนมาสวยงามนะจ๊ะเนาะ ลองมาดูกันค่ะ นี่แม่จันจะขึ้นไปตรงโขดหินตรงนี้แหลมๆนี่นะคะถ่ายอ้อม อาหาดยะนุ้ยนะจ๊ะเนาะ วันนี้มาดูว่าแม่จันใส่ชุดไหนมาหาคลิปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะเนาะ นี่เลยชุดทำงาน ถ่ายคลิปของแม่จันนะจ๊ะเนาะอยู่บนโขดหินนะคะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหาดยะนุ้ยส่วนมากก็จะมาเล่นเรือแคนูนะจ๊ะเนาะพายเรือแคนูตรงเอ่ออ่าว อ่าวตรง วัดในหานแล้วอ้อมมาทาง แหลมพรหมเทพนี่นะจ๊ะเนาะสามารถพายเรือแคนูได้ คนไทยก็ชอบมาพายเรือแคนูที่หาดยะนุ้ยเนาะจ๊ะ ไม่ใช่เฉพาะต่างชาติคนไทยก็มาเที่ยวพักผ่อนนะคะเนาะ วันที่แม่จันมาถ่ายก็จะมีคนไทยมานั่งเรือแคนูกันนะจ๊ะเนาะแล้วก็มาถ่ายรูปตรงโขดหินที่แม่จันยืนถ่ายนี่แหละจ้ะ ท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่จันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ